สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเอศุภชัยตอบแล้วหลังลือเตรียมปั้นกาโตะเข้าวงการเรียกได้ว่ามีกระแสดราม่าเกิดขึ้นทันทีหลังเพจพี่หลวงกาโตะขวดสีฟ้าฝาสีเหลืองโพสต์ภาพอดีตหลวงพี่กาโตะกับนักปั้นมือทองเอศุภชัยพร้อมระบุข้อความว่าสองคนพี่เอศุภชัยครับขอบคุณโอกาสที่มอบให้ครับและทาง เฟซบุ๊ก พงศกรจันแก้วโพสต์คลิปขณะกาโตะไปเจอกับเอศุภชัยพร้อมระบุข้อความว่าพี่เอน่ารักจริงๆครับจึงกลายเป็นกระแสและที่จับตามองว่าเอศุภชัยจะปั้นกาโตะเข้าวงการบันเทิงหรือไม่ล่าสุดเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม หกห้า ทีมข่าวต่อสายตรงพูดคุยกับพี่เอศุภชัยเปิดเผยว่าคุณแอลน้องสาวของตนทำธุรกิจออนไลน์และสนใจจะติดต่อกาโตะมาทำเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์จึงมาปรึกษาตนก่อนซึ่งตนก็มีโอกาสได้เจอและคุยกับกาโตะจึงได้บอกกับเขาไปในฐานะเป็นคนบ้านเดียวกันและอยากให้ทุกคนมองคนนครน่ารักจึงได้บอกกับกาโตะว่าอะไรที่ผิดไปแล้วก็แก้ไขให้สังคมเห็นว่าเจตนาของเราว่าเป็นอย่างไรถ้าทำผิดไปพี่ๆเขาหวังดีเขาตำหนิเราก็ต้องน้อมรับในสิ่งที่เขาทำโทษเพราะว่าเราผิดจริงและในส่วนที่เราทำผิดต่อพระพุทธศาสนาไปนั้นจากนี้ในฐานะที่เราเป็นคนมีชื่อเสียงถ้าเราจะเผยแพร่พระพุทธศาสนาก็ถือว่าได้บุญและเหมือนกับยืนยันความแน่วแน่ของเจตนารมณ์ที่เคยพูดไว้ซึ่งตนก็ได้คุยกับกาโตะเท่านั้นโดยในครั้งนี้กาโตะมาทำงานกับคุณแอลซึ่งน้องสาวของตนเป็นคนอยากเจอและอยากให้กาโตะมาร่วมงานในครั้งนี้ในตอนที่ติดต่อไปนั้นทางน้องสาวได้มาขออนุญาตใช้ชื่อของตนแทนเพราะส่วนตัวแล้วน้องสาวไม่ได้เป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือมีคนรู้จักจึงกังวลว่าอีกฝ่ายจะมองว่าเป็นมิจฉาชีพไปหลอกลวงเขาหรือเปล่าสำหรับในการแนะนำของตนที่มีต่อกาโตะก็เป็นในฐานะผู้ใหญ่คนหนึ่งที่แนะนำเด็กซึ่งปกติแล้วตนก็เป็นเหมือนผู้ใหญ่และแม่คนหนึ่งของทุกๆคนที่ผ่านมาก็เคยให้คำแนะนำคนอื่นๆได้จึงคิดว่าอย่างน้อยตนก็แนะนำคนที่เป็นคนนครเหมือนกันและส่วนหนึ่งหลานแท้ๆของตนที่นครก็เป็นเพื่อนและเรียนห้องเดียวกันกับเขาด้วยส่วนตัวแล้วไม่ตกใจกับกระแสข่าวที่ว่าตนจะพาเขาเข้าวงการและตนก็เข้าใจทุกคนเพราะอาชีพตนคือนักปั้นทุกคนก็อาจจะคิดและเข้าใจผิดกันได้ตนขอเรียนว่าไม่ใช่อย่างที่มีกระแสข่าวออกไปท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ